สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเล่นในไลฟ์ไปใช่ไหม ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในไลฟ์นะ เรื่องแรกครับ ระบบ Infestation แบบใหม่ การทำงานของมันคือ ฝูงซอมบี้ Infestation จะเกิดจาก Plague Heart ก่อนเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะออกเดินทางไปยังบ้านอื่นนะครับ เพื่อยึด พอพวกมันได้บ้านแล้ว จะมีการนับเวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วปั๊บบ้าน Infestation นะครับ จะมีการอัปเกรดเป็นเลเวลสอง พอเป็นเลเวลสองแล้วก็จะมีการนับเวลาไปอีกนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน จนในที่สุดนะครับ มันก็กลายเป็นเลเวลสามนั่นเอง หลังจากทีนี้นี่แหละ เมื่อครบเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้าน Infestation ที่มีเลเวลสามแล้ว จะเปลี่ยนเป็นการปล่อยฝูงซอมบี้แทน ออกไปเดินทั่ว map นั่นเองนะครับ สรุปคือการที่ฝูงซอมบี้นะครับ จะเดินออกมาถล่มบ้านเรา หรือว่าออกไปยึด outpost ต้องรอให้มันถึงเลเวลสามก่อนนะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็มีเวลาในการไปทำลายนี่แหละ มาถึงเรื่องที่สองนะครับ นั่นก็คือแผนที่อื่นๆนะครับ อย่างเช่น Cascade Hill Drucker County แล้วก็ Meeker Valley นะครับ มีการเปลี่ยนสภาพอากาศแล้วเรียบร้อยนะ เท่าที่ลองมานะครับ Drucker County เห็นได้ชัดสุดมากๆว่าเปลี่ยนสภาพอากาศแล้วนะครับ ถือว่า confirm นะว่าทีมงานเนี่ยกำลังทำงานในส่วนนี้แน่นอนนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายนะคือ แพ็ค Bounty Broker สอง แพ็คนะครับ อันใหม่กำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ในตัวเกม beta ที่เพื่อนๆเนี่ยได้ดูไปเนาะในไลฟ์นะครับ จะเห็นว่าอาวุธของ The Network แล้วก็ Red Talon เนี่ยมีไอคอนพิเศษขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะ แพ็คใหม่ สอง แพ็คนะครับ คือแพ็ค The Network แล้วก็ Red Talon นั่นเองนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยที่ผมได้ลองไปในไลฟ์ใช่ไหมครับ แต่ละแพ็คจะมีอาวุธประมาณสัก หกถึงแปด ชิ้น ยืนพื้นก่อนซึ่งยังไม่ชัวร์ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีของใหม่มาหรือเปล่า อาจจะมีมาก็ได้ หรือว่ามีเท่านี้ อันนี้ไม่ทราบนะครับ เราคงต้องรอเนาะ โอเค นี่คือทั้งหมดนะครับสำหรับสรุป Patch Talk ในไลฟ์นะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ